เราควรจะดังกี่เดซิเบล คือมันไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น แต่แค่มีไอเดียครับว่า เราควรจะเล่นดังหรือเบา นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Afterclass ครับ วันนี้ผมกับนักเรียนนะครับได้แลกเปลี่ยนกันในเรื่องของ Dynamics หรือว่าการดูความดังเบาในบทเพลงที่เล่น มาดูกันเลยครับ วันนี้เราแลกเปลี่ยนกันในบทเพลงที่ชื่อว่า Snowflake นะครับ โดยนักประพันธ์ที่ชื่อว่า Andrew York เวลาได้บทเพลงมาแน่นอนครับ หลายๆ ครั้งเนาะ composer เนี่ยเขามักจะ mark สิ่งที่เรียกว่า Dynamic Mark ไว้นะครับที่ช่วงต้นเพลง ซึ่งเพลงนี้จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษเป็นตัวเล็กเนาะ MP นะครับ ซึ่งความหมายของมันคือ mezzo piano แปลว่าเบาปานกลาง คำว่า piano เนี่ยแปลว่าเบา นะครับ ซึ่งจะมีคำตรงข้ามของมัน คือคำว่า forte คำต่างๆเหล่านี้ครับ อันนี้สำหรับ beginner เนาะ คำต่างๆเหล่านี้เป็นตัวบอกครับว่าเพลงเนี่ยเราควรจะเล่นดังเบาแค่ไหน แต่แน่นอนล่ะครับ เราไม่สามารถบอกได้หรอกว่า เราควรจะดังกี่เดซิเบล คือมันไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น แต่แค่มีไอเดียครับว่า เราควรจะเล่นดังหรือเบา นะครับ ซึ่งเพลงนี้ค่อนข้างชัดเจนว่า เบากลางๆ ก็คือไม่เบามาก มากไปกว่านั้นครับ composer หลายๆ คนก็มักจะเขียนพวกไอเดียของความรู้สึกที่เขาอยากจะใส่ในบทเพลง อย่างเช่น ลึกลับนะ mysterious แล้วก็ dream like มีเหมือน mysterious นี่แปลภาษาอังกฤษ แต่แปลภาษาไทยเหมือนประมาณว่ามีความลึกลับเหมือนกับอยู่ในความฝันแบบเนี้ย นะครับ แน่นอนพอเราเซตแบบนี้มาปั๊บเพลงนี้เราก็ไม่ควรจะเล่น อย่างเช่นถ้าผมยกตัวอย่างห้องแรกแล้ว เราก็ไม่ควรจะเล่นแบบ เราไม่ควรเล่นแบบกระแทกกระทั้นแบบนี้ เราควรเล่น ดีดบางๆ ให้ฟังแล้วมันดู น่าฉงนอะไรแบบนี้เป็นต้น นะครับ โอเค พอได้เพลงมาเราได้ big idea ละว่าทั้งเพลงเนี่ยเราควรจะเล่น เบาๆ ไม่ดังมาก เล่นให้มันดูคุมโทนนิดนึง เล่นให้มันเพราะนั่นเองนะครับ เหมือนอยู่ในความฝัน และหลายๆ ครั้งครับ บางที composer เขาอยากให้ตรงเนี้ย นะครับ เล่นมี dynamic ที่ค่อนข้าง specific นิดนึงนะครับเขาก็มักจะเขียนไว้ และหลาย ๆ ครั้งเราจะเจอนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ เราจะเจอเครื่องหมายหน้าตาแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่า crescendo ซึ่งความหมายของมันก็คือเราเล่นค่อยๆดังขึ้น จริงๆตามรูปลักษณ์ของมันเลยนะ ตามรูปลักษณ์ของมันเลยก็คือเราจะเล่นจากเบาไปดัง จนแน่นอนถ้าดูจากบรรทัดต่อไปก็คือมาพีคตรงที่ ตัวลานะครับ หรือคอร์ด A minor ตรงนี้ แล้วก็ dim ครับ เครื่องหมายนี้นะครับ มีฝั่งตรงข้ามเห็นไหมก็คือเป็นปากใหญ่แล้วก็มาเล็ก เครื่องหมายนี้จะเรียกว่า diminuto หรือในบางสำนักนะเขาก็จะเรียกว่า decrescendo ก็คือความหมาย ตรงข้ามกับเมื่อกี้ decrescendo นะครับ dim เนี่ยเราน่าจะเคยเห็นบ่อยนะ มันก็คือเหมือนแบบเรา dim เสียง dim เสียงลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เสียงดัง มากจนเกินไป เดี๋ยวผมลองเล่นห้องนี้เนาะเราต่อด้วยห้องนี้ให้ดูตาม Dynamic Mark ที่เขาได้เขียน ครับลักษณะแบบนี้ นะครับ โอเค เราได้ Big Idea แล้วว่าเพลงนี้ เล่นเบา นะครับ ให้เหมือนอยู่ในความฝันมีความน่าฉงน เราเล่น Dynamic Mark ตามที่ Composer เขาได้เขียนไว้แล้ว อันต่อไปครับที่ นักเรียนผมมักจะถามก็คือ แล้วถ้ามันไม่มีบอกล่ะ อย่างเช่นไม่มีบอกใช่ไหมครับ อย่างเล่นเช่น section แรกเนี่ย เราควรเล่นเท่ากันแบบนี้ไหม หรือเราควรเล่นตรงไหนดัง หรือเบาอย่างไร ผมจะบอกเลยครับว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง personal นะ ว่าเราบางทีอาจจะอยากเล่นดังเล่นเบายังไง แต่แน่นอนมันก็มี มันไม่เชิงเป็นกฎนะ แต่ว่ามันก็เป็นเขาเรียกอะไรเดี๋ยวเป็น practice เป็นสิ่งที่ทำตามๆกันมานะครับ อย่างหนึ่งก็คือให้สังเกตทิศทางของเมโลดี้ ความหมายของผมก็คือ ถ้าดูแบบนี้นะ ถ้าผมจะบอกว่าอะไรเป็นเมโลดี้มันก็ยากนะ เพราะมันเป็นเหมือนคอร์ดไอเดียซะมากกว่า มันเล่นเหมือนเป็นลักษณะเป็น ambient เป็นคอร์ด ไม่ค่อยมีเมโลดี้ที่ชัดเจน แต่สำหรับผมนะ ผมว่าถ้าสมมติเราจับดูจากตัวเนี้ย จังหวะตกเนาะ หรือว่าจังหวะที่สำคัญจังหวะแรก จังหวะหนักไม่ใช่จังหวะแรกครับ เป็นจังหวะหนักของเพลง เราจะพอเห็นทิศทางของตัวโน้ตว่ามันเป็นตัวโด ต่อด้วยตัวเล ต่อด้วยตัวมี แมปตามลำดับเลย นะครับ แล้วก็จะแช่อยู่ที่มีอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วพอเรากลับมาดูทิศทางอีกมันจะเป็นตัวโน้ตที่ซ้ำเป็นโดอีกเห็นไหมครับ2ตัวเหมือนกับข้างบน เร แล้วก็มี นะครับมันเหมือนเราเล่นเป็น แบ่งเป็น2ห้องแล้วก็อีก2ห้อง ตัวโน้ตมีทิศทางที่จะขึ้นเห็นไหมครับโดไปเรเรไปมีพอทิศทางที่จะขึ้นเราก็มีแนวโน้มที่เล่นควรจะค่อยๆดังขึ้น พอเสร็จปั๊บเรากลับมาที่โดเหมือนเดิมใช่ไหมแน่นอนพอเรามาเล่นเราเล่นมีมาจนถึงตรงกลางตรงเนี้ย จุดเนี้ยจะต้องเป็นจุดที่ดังที่สุด นะครับแล้วก็ค่อยๆผ่อนลงมาที่โดแล้วก็กลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ผ่อนลงเบาอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียน Dynamic Mark ให้ดูอันนี้ในกรณีที่มันไม่มีนะ ในมันไม่มี เพราะว่า composer เขาไม่ได้เขียนไว้ที่ทุกจุดนะครับที่เราต้องเล่น โอเคถ้าสำหรับผม อาจจะเล่นแบบนี้นะ ถ้าสำหรับผมอาจจะเล่นแบบนี้ ช้านิดหนึ่งผม low tech นิดนึง <laughs> โอเค ผมจะเล่นในลักษณะอย่างนี้ นะครับก็คือผมจะค่อยๆเพิ่มจากทิศทางของเมโลดี้เมื่อเมโลดี้มันขึ้นใช่ไหมโดไปเรเรไปมีอย่างเงี้ยผมก็จะ ค่อยๆ แล้วผมก็ผ่อนทำไมผมต้องผ่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องกลับมาเล่นโดอีก เห็นไหมครับผมต้องกลับมาเล่นโดเรมีอีกถ้าผมไม่ผ่อนเสียงก็จะดังขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะไปเรื่อยๆไม่มีทิศทางที่ดีนะครับตรงนี้ผมก็จะใช้ dynamic เดิมดังจนสุดๆแถวๆนี้นะครับแล้วก็ผ่อนลงแต่นี่ผมไม่เขียนแล้วกันนะเพราะมันเหมือนกับข้างบน เดี๋ยวผมจะลองเล่น4ห้อง อีกรอบดีกว่า คล้ายๆแบบนี้นะครับมันจะมีโน้ตผิดเล็กน้อย แต่พอได้ไอเดียเนาะคือเวลาเราเล่นมันควรจะมี curve เพราะว่าไอเดียมันก็คือเบาเราต้องให้เล่นให้ mysterious เล่นให้มันน่าฉงน เราไม่ควรเล่นอะไรที่มัน stable หรือเท่าๆกันนะครับเพราะมันไม่สื่อถึงสิ่งที่เขาบอก โอเคเดี๋ยวผมลองเล่น3บรรทัดแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวจะจบที่ first repeat เดี๋ยวผมจะไม่ไปต่อนะผมจะเล่นแค่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวลองฟังไอเดียถ้าสมมุติส่วนตัวผมจะใส่ dynamic ผมจะใส่ เป็นอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับแค่นี้เราก็จะทำให้เพลงเนี่ยมันมี เขาเรียกอะไรมีความน่าสนใจเหมือนมีและมีชีวิตมากขึ้น นะครับ จริงๆมันแค่นี้จริงๆนะบางทีเราแค่หัดดูว่า composer เขาพยายามจะสื่ออะไรโดยการใช้คำแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องทิศทางการใช้เมโลดี้หรือการใช้ dynamics เพลงมันจะต่างกันเลยนะครับให้ความรู้สึกคนละเรื่องเลยทีเดียว นะครับ ในเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยมันยังมีอะไรอีกหลายเรื่องนะครับเดี๋ยววันนี้เราอาจจะเจาะแค่เรื่อง dynamic ก่อนเพราะจริงๆยังมีเรื่องของ Allegro อีกนะเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องส่วนของจังหวะความเร็วอะไรกันอีกนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลามากกว่านี้ผมจะมาแชร์ให้ดู นะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวผมคง คิดว่าสมควรแก่เวลานะครับดึกแล้วยังไงเดี๋ยว เราพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณที่เข้ามาฟังครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ